หลังจากอาบน้ำเสร็จใช่ไหมฉันก็จะมาเช็ดด้วยคอลลาเจนนะทุกคน เช็ดแบบไม่หยิบมาทีละแผ่น มันได้เยอะอยู่แล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยฉันก็ไปกดมาในแอปส้ม หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บฉันก็จะลงด้วยเซรั่ม ลดสิว ส่วนอันนี้ฉันก็ปักตะกร้าให้แล้วนะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เพราะฉันลองมาแล้ว และอีกอย่างผิวฉันคือแบบแพ้ง่ายมากเธอเมื่อก่อนฉันเคยแพ้สารสเตียรอยด์ใช่ไหมคือโอ้ กว่าสารมันจะหายหมดอะเธอเอ้ย สุดยอดส่วนอันนี้ก็เหมือนกันมันจะเป็นเซตของมัน นี่ เดี๋ยวฉันปักตะกร้าไว้ให้เหมือนกันจ้ะแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเคยปักไปแล้วนะรอบหนึ่ง ยกชักหน้าก่อน พอมันแห้งหมดแล้วฉันก็จะลงด้วยกันแดด ส่วนอันนี้เดี๋ยวฉันจะไปปักตะกร้าให้ อันนี้ลูกสาวฉันซื้อให้จ้ะ ลงไปเลยตามคอตามหน้า มันเป็นกันแดดที่ซึมเร็ว พอมันซึมเข้าผิวเสร็จแล้วฉันก็จะตามด้วย ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว primer หรือว่าตัวเบลอรูขุมขนประมาณนั้นอันนี้ก็ในแอปส้มเหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปปักตะกร้าไว้ให้แล้วเธอก็ไปตามกันเอาเองนะเจ้าสาว อยากสวยก็ต้องลงทุนหน่อยนะ รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้เราก็นวดหน้าไปคลึงหน้าไป โกยมันไปด้านข้าง ให้ร่องน้ำหมากตรงนี้มันค่อยๆหาย อันนี้ตอนแรกฉันก็ไม่รู้หรอก แต่มีคนบอกมาอีกทีหนึ่งเสร็จปุ๊บพอมันเซ็ตตัวแล้ว ฉันจะลงไอ้นี่ดีไหม คอนซีลเลอร์อะลงหน่อยแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพัฟฉันก็ไปเอามาในแอปส้มเหมือนกัน มันได้อยู่ประมาณ6ชิ้นนะเธอ6หรือ น่าจะ6ชิ้นแหละมั้งถ้าจำไม่ผิด ไหนที่มันมีรอยสิวจุดด่างดำ เธอก็กลบไปเลยจ้ะ อย่างใต้ตาค้ำอะไรเงี้ยกลบไปเลย หลังจากนั้นฉันก็จะลงรองพื้น ขอลงคอนิดนึง รองพื้นนี่ก็จะหมดแล้ว อย่าลืมลงข้างหลังด้วยนะจ๊ะสาวถ้าใส่เสื้อแบบโชว์แบบเนี้ยโชว์หลังโชว์ช่วงเนี้ยช่วงไหล่เนี้ย ฉันก็จะลงแป้งฝุ่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยแป้งพับนะจ๊ะสาว อย่าลืมลงคอด้วยนะเธอ ลงคอหลังใบหูด้วยนะจ๊ะ ตรงตีนผมก็ด้วยนะ มันจะได้ไม่โบ๊ะบะ เขียนคิ้ว และมันก็จะได้งานคิ้วแบบนี้นะ เห็นไหม จะดูหัวมัน ก็จะบล็อกตานะจ๊ะสาว วันนี้ฉันใส่กระโปรงเนาะฉันก็ต้องเอาแบบสายแบบหวานๆเบาๆแล้วกัน